ฝันว่าตัวเองนอนอยู่ในโลงศพ มีคำทำนายว่า อาจจะต้องเจอกับความเครียด ความกดดัน ทำให้รู้สึกหดหู่ หรือกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น บางครั้งอาจจะถึงการเจ็บป่วยเป็นอย่างหนัก ด้านการงาน ให้ระวังการติดต่อประสานงานกับเพื่อนร่วมงาน และบุคคลภายนอก อาจจะมีเหตุให้ขัดแย้งกัน มีปากเสียงใหญ่โต ให้รอบคอบเรื่องเอกสาร การสื่อสาร ระวังการถูกเลิกจ้าง การเงิน คุณจะมีลาภจากคนผิวสองสี แต่ระวังอย่าให้คนยืมเงิน เพราะจะไม่ได้เงินคืน อย่าไปค้ำประกันให้ใคร เพราะมีโอกาสที่ลูกหนี้จะหนีหนี้ แล้วให้คุณต้องรับภาระแทนมีสูงมาก ให้รอบคอบเรื่องการเงินให้มากๆ ด้านความรัก ให้ระวังรักสามเศร้า การนอกใจของคนรัก มีมือที่สามมาแย่งคนรัก หรือตัวคุณเองจะมีคนรักซ้อน ต้องพยายามรักษาศีลข้อสามให้ดี ความฝันนี้ค่อนข้างไม่ดี ให้แก้ด้วยการกระทำดังต่อไปนี้ ตักบาตรในตอนเช้า ถวายสังฆทาน ทำบุญโลงศพ บริจาคเลือด ถวายเทียนคู่ในวันศุกร์ ให้เลือกทำข้อหนึ่งข้อใด ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ แต่ข้อห้าต้องทำ ห้ามหลีกเลี่ยง จะแก้ไขฝันร้ายให้กลายเป็นดี เลขเสี่ยงโชค สี่เก้า เก้าสี่ ห้าสี่ แปดแปดสี่ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ